ผ่านอยู่ ผมก็มาดูว่ามันมีติดเรื่องรถสัญญาณหรือเปล่า
นี่ครับตอนนี้เราอยู่บริเวณสถานีกลางบางซื่อครับ ซึ่งจุดนี้ครับ
เดี๋ยวจะไปลองประสานกับทางผู้ว่ารถไฟให้ นั้นเปิดก็จะทำให้เร็วขึ้น
เดี๋ยวจะไปถ่ายภาพนะครับจะตาม
มีปัญหาอะไรไหม นะ ปัญหาเยอะแยะเลยใช่ไหม จะไปไล่ดูให้นะ วันนี้ไปดูอะไรบ้างไปดูเล็กๆเหรอ ครับ ไอ้บางซื่อก็เป็นเขตที่มีประชากรเยอะกว่าที่ผมคิดนะแสนกว่าคนเลย แล้วก็มีพื้นที่ประมาณ11 ตารางกิโลเมตรปัญหาหลักก็เนี่ยเรื่องการเดินทางฟุตบาททางเท้าไฟแสงสว่าง มาก็ น้ำท่วมซึ่งอันนี้ก็ได้แก้ไขไปค่อนข้างเยอะแล้วก็ดำเนินการเดี๋ยวท่านสก.จะออกแบบถนนริมคลองประปาประชาชื่นน่ะซึ่งเป็นถนนยาวมา3 กิโลนะ3 กิโลก็ทำเป็นสวน ปัจจุบันเป็นสวนนะแต่ว่ามันทรุดโทรมนิดนึง ก็จะปรับปรุงออกแบบให้สวยงาม เราได้ออกแบบไปศูนย์เยาวชนมาแล้วกำลังก่อสร้างอยู่ แล้วก็ดีคือเขาชอบเอาแบบ ประชาชนมาช่วยกันให้ความเห็นแล้วก็ออกแบบให้ตอบสนองความต้องการของประชาชน เฮ้ยไอ้ผม อธิบายเรื่องฝุ่นหน่อยดิทำไมฝุ่นเยอะ
ครับ
นี่ท่านบอมลมเขาเรียกไปนะเจ้าหน้าที่อะไรนะ ตีอะไรนะ
CSO
ย่อมาจากอะไรนะ
Chief Sustainability Officer
ก็คือเป็นเจ้าหัวหน้า อะไรนะ ความยั่งยืนได้แต่ไม่มีลูกน้องนะ
ความยั่งยืนครับ
คือมีอยู่คนเดียว
ขึ้น 49% นะครับ ส่วนจุดเผาในประเทศก็ดูที่กระทบกรุงเทพเองก็คือจุดเผาจากภาคกลางภาคตอนออกก็เพิ่มขึ้น 21% ส่วนของเราเองก็มีการติดตามจุดเผาในกรุงเทพนะครับ ปีนี้ที่ผ่านมาก็มีแค่1จุดนะครับ ก็คือที่หนองจอกก็มีการติดตามใกล้ชิดและเข้าไปช่วยส่งเสริมนะครับ
เนี่ยสีแดงนี่คือจุดเผา อันนี้คืออาณาเขตประเทศไทยเห็นไหมว่ามีจุดเผาในเพื่อนบ้านเนี่ยเยอะ แล้วก็ลมมันมาแนวนี้ มันก็พาฝุ่นเนี่ยมาที่กรุงเทพมหานคร ลมใต้ปะทะมันมาเทอตรงนี้พอดี แต่2 วันเนี่ยลมใต้จะแรงขึ้น ก็น่าจะฝุ่นน่าจะบรรเทาลงนะครับอันนี้ก็เรื่องฝุ่นก็เรื่องสำคัญที่ก็ต้องจะแก้ยังไงเรื่องฝุ่นเพื่อนบ้านทำไง
ครับก็มีการประสานไปทางกรมทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็มีการประสานงานต่อไปที่สำนักเลขาธิการอาเซียนนะครับ เพื่อที่จะดำเนินการเรื่องนี้
วิธีแก้ของเราเองส่วนหนึ่งก็คือให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับไส้กรองเพราะว่าฝุ่นจากรถยนต์เนี่ยมาจากรถยนต์เก่าเยอะ
ครับ
เรามีรถยนต์ที่อายุเกิน7 ปีเนี่ยถึง1 ล้านคันเลย ถ้าเกิดเราช่วยเปลี่ยนไส้กรองเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็ทำให้ปล่อยฝุ่นน้อยลงแล้วมีแคมเปญตั้งแต่เดือนที่แล้ว มาตอนนี้มีกี่คันละ
ตอนนี้ก็ครับ120,000 คันนะครับ ก็เป็นที่ทางปตท.บางจากหรือค่ายรถยนต์รายงานมาให้กับเรานะครับ ว่าไปเปลี่ยนแล้วก็ใครเปลี่ยนแล้วก็ให้สติกเกอร์ติดกับรถ
ติดเลยด้วยความภาคภูมิใจว่ารถคันนี้ลดฝุ่นเป้าหมายเราคือ300,000 คัน ภายในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ถ้าเกิดพวกเราที่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะถึงเวลาหรือว่าก่อนเวลานิดนึงก็รีบเปลี่ยนเถอะตอนนี้มีส่วนลดให้หลายเจ้าเลย ก็ไปดูเอาไม่เป็นปตท.บางจากเชลหรือว่าศูนย์เปลี่ยนน้ำมันเครื่องต่างๆเขาก็จะมีการลดให้ อันนี้มันละเอียดไปไหมอนุญาต
อันนี้ครับเราเข้าสูตรคำนวณว่าถ้าเปลี่ยนได้ 300,000 คันจริงนะครับ ถ้าคาดว่า 1 คัน ถ้าไปเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องจะลดได้ 50% เนี่ยจะทำให้ฝุ่นกทมเนี่ยฝุ่นที่มาจากภาคจราจรลดได้ถึง 15% เลย
ครับ
อันนี้ก็คิดว่า
เพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยเรามี
เรียบร้อยดีนะ แล้วศูนย์เด็กอยู่ไหนนะ ศูนย์เด็กอยู่นี่
ศูนย์เด็กอยู่นี่
เปิดไหมวันนี้
เปิดครับเปิดครับ
ในชุมชนหมดเลยไหมเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
ก็เป็นน้อง
เด็กในชุมชนมีกี่คนเนี่ย เออไงลูก แล้วไม่รักให้เด็กนอน ก็ดูมีแต่อ้วนๆคนนั้นเลยนะ
นอนแล้วเอา bye bye กันใหญ่กินอยู่นอนหลับ กำลังปีหน้าก็จะติดแอร์
อ๋อไม่มีแอร์เหรอ
ไม่มี
ฮะ
ปีหน้ากำลังจะติดแอร์
จริงเหรอ
ใช่ใช่ ปีหน้านี้ปีนี้จะติดแอร์แล้ว
อันนี้คือศูนย์ยังไงวะ ไม่ใช่ ไม่แต่ละออก พยานไม่ได้เขียน
ของนางพญาเลย
ปั๊บลงปั๊บ เนี่ย